สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับคู่แรกประจำวันศุกร์กลับมาหลังจากเบรกทีมชาตินะครับวันนี้คู่แรก 6 โมงเย็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอราชบุรีไปด้วยสกอร์0-0นะครับก็เป็นการเสมอ0-0 3 เกมติดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ราชบุรีได้แต้มใหญ่กลับบ้านไปในเกมวันนี้นะครับรายละเอียดในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งบุรีรัมย์มาในระบบ 4-3-2-1 ก็ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินกองหลัง4คนคิมินฮยอกจับคู่ชิติพัฒน์แทนกลางแบ็กซ้ายสุพรปินกาตโพแบ็กขวาสัสลักษ์ไหประโคนกองกลาง3คนรัตนากรใหม่คามิกุรันเคาสิทธิ์พิรดลฉ่ำรัศมีส่วนกองกลางตัวรุก2คนเป็นสุภชัยใจเด็ดกับทางฮาริชวุชิชสนับสนุนกองหน้าอย่างลอสนันดุมบูย่านะครับก็ถือว่ามีเป็นแกนจากชุดที่บุกไปเยือนเมลเบิร์นแล้วชนะมา 1-0 ก่อนที่จะเบรกทีมชาติไปนะครับก็จะประมาณ 8-9 คนนะครับที่เป็นแกนอยู่โดยวันนี้เนี่ยก็ทั้งธีราทรบุญมาทันนะครับพรรษาเหมวิบูลย์อะไรพวกนี้ที่ติดทีมชาติไปนะครับก็ถือว่าพรรษาเนี่ยเจ็บก็ไม่มีชื่อในวันนี้นะครับส่วนธีราทรเนี่ยได้พักนะครับก็จะเป็นการปรับแผนนะครับจากวันนั้นเล่นหลัง5คนมาเป็นหลัง4คนก็หลักๆเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยไม่มีชื่อของรามิลเชเดเยฟแล้วก็นิโคลาคาโดโซนะครับคาดว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติที่โดนเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากจบเบรกเล็กแรกคนนี้ไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือสุพรกับศศลักษณ์เนี่ยก็เป็นการ สลับข้างยืนกันก็ว่าได้นะครับถ้าว่ากันถึงข้างที่ถนัดที่สุดทั้งสองคนเนี่ยก็จะเป็นสุพรขวาศศลักษณ์ซ้ายนะครับแต่ถ้าพูดถึงจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ทางบุรีรัมย์เลือกเอาสุพรทางซ้ายก่อนแล้วก็ศศลักษณ์ก็ลงทางขวานะครับส่วนทางฝั่งราชบุรีมาในระบบ 5-1-3-1 ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัฐกุลกองหลัง4คนมีขออภัยนะครับกองหลัง3คนมีปาร์คจุนฮยองอดิศรพรหมรักโจนาธานเข็มดีวิงแบ็กฝั่งซ้ายสัญชัยนนทศิลาวิงแบ็กฝั่งขวาเจสซี่เคอร์เรนกองกลางนะครับมีประมาณ4คนก็กฤษณนนท์ศรีสุวรรณศิวกรจักรุประสาทจักรพันธ์แก้วพรหมแล้วก็เมดี้เตอร์กี้นะครับก็อัดมาแน่นเลยในแดนกลางส่วนกองหน้า1คนเนี่ยเป็นเอ็นจีว่านะครับ ก็ถือว่าเกมของราชบุรีเนี่ยก็ตามสูตรเลยนะครับวันนี้มาเจอทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ก็รับเต็มสูบแล้วก็อัดกองกลางมามากมายถึง4คนเลยทีเดียวนะครับโดยในเกมบุกเนี่ยก็สลับหน้าขึ้นไปเติมช่วยเอ็นจีว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเตอร์กี้หรือจักรพันธ์อะไรพวกนี้นะครับก็เล่นเกมรุกกันได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นเกมที่มาเล่นได้สนุกเลยนะครับในช่วงประมาณ10นาทีแรกของเกมดูแลกกันสนุกเลยนะครับก็ถือว่าโอกาสยิงเนี่ยเป็นทางราชบุรีนะครับที่ดูจะทำได้น่ากลัวกว่านะครับมีความหวือหวามากกว่าแต่ก็โอกาสที่ยิงเข้ากรอบทั้ง2ทีมเนี่ยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับแม้ไปเป็นช่วง10นาทีแรกหรือว่าทั้งเกมเลยเนี่ยไม่มีโอกาสที่ยิงเข้ากรอบเลยนะครับโดยโอกาสนาทีแรกเนี่ยก็มีโอกาสทักทายคนละครั้งนะครับของทางสุภชัยใจเด็ดแล้วก็เอ็นจิว่าแต่ก็ถือว่าไม่เข้ากรอบกันนะครับแล้วก็ ราชบุรีในโอกาสที่น่าสนใจอีกหนึ่งครั้งอาทิตย์ที่6นะครับเป็นเตอร์กี้นะครับที่มีโอกาสได้ซัดแต่ก็ข้ามคานไปนะครับเรียกได้ว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นบอลเปิดมาจากทางฝั่งขวานะครับเจสซี่เคเรนเปิดมาก็เรียกได้ว่าเกมวันนี้เนี่ยสุพรยืนทางแบ็กซ้ายช่วงแรกๆนะก็ดูจะต้องใช้เวลาในการปรับจังหวะเหมือนกันนะครับแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคตามค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับแล้วพอพ้นประมาณช่วง15นาทีแรกไปแล้วเนี่ยเกมก็ดูจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆลงนะครับโดยดูจะเป็นฝั่งทางราชบุรีเนี่ยดูทำได้ดีกว่าบุรีรัมย์นิดๆนะครับในแง่ของเกมบุกที่ยังคงมีความหวือหวามากกว่าได้ตลอดทั้งเกมนะครับส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยดูจะมีปัญหาในการขึ้นบอลนะครับจากหลังมากลางเนี่ยวันนี้ถือว่ากองกลาง3คนไม่ว่าจะเป็นรัตนากรคาวสิทธิ์หรือว่าทางพีระดลเนี่ยถือว่าพยายามพลิกบอลขึ้นหน้าแล้วก็ลงมารับเนี่ยจังหวะดูจะไม่ดีเลยในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเกมเนี่ยดูจะมีสนิมเกาะจากทีมชาติทั้ง2ทีมเลยนะครับโดยต้องใช้เวลาปรับจังหวะแล้วก็ถือว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยเกมแดนกลางขึ้นไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าราชบุรีเนี่ยอัดกลางมาค่อนข้างเยอะด้วยในวันนี้นะครับในช่วงครึ่งแรกก็เลยทำให้เกมเนี่ยดูจะโอกาสยิงกันค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ถือว่าพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงของเกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็ไม่รอช้านะครับมีการปรับเปลี่ยนทันทีโดยส่งทางดิออนคูนะครับลงมาแทนชิติพัฒน์แทนกลางก็ถือว่าปรับแผนด้วยนะครับเหมือนจะยืนมาพยายามปรับมาเป็นกึ่งหลัง3บ้างนะครับเพราะว่าเอารัตนากรเนี่ยลงมาเป็นคนช่วยบิวอัพอีกหนึ่งคนนะครับแล้วเอาดีออนคูเนี่ยยืนตรงกลางก็ถือว่าเอาคิมมินฮยอกเนี่ยที่ยืนเป็น stopper นะครับสลับสองข้างกับรัตนากรเนี่ยไปมาในเกมในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ซึ่งก็ดูจะ ช่วยในการแก้เกมในการบิวแดนกลางเนี่ยได้อยู่พักหนึ่งนะครับแต่ก็เล่นเล่นไปแล้วก็ดูจะตันๆเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ถือว่าทำให้จบครึ่งแรกไปนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ในแง่ของเกมแดนด้านข้างบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าพอไม่มีชื่อทั้งรามิลแล้วก็ทั้งนิโคลาเนี่ยก็เกมด้านข้างก็ค่อนข้างที่จะไม่มีบทบาทเลยนะครับทั้งสุพรแล้วก็ศศลักษณ์เนี่ยเติมไปเรียกว่านับครั้งได้เลยก็ว่าได้นะครับแม้ รวมไปถึงแดนกลางเนี่ยแม้ว่าจะขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยพอมาออกข้างก็ขึ้นไม่ได้อีกเนี่ย ก็เป็นทั้ง2ฝั่งเนี่ยที่ดูจะไม่ดีไปเลยนะครับทั้ง2อย่างของบุรีรัมย์เนี่ยก็มีอะไรให้แก้เยอะเลยก่อนจบครึ่งแรกนะครับแล้วก็จบด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ0-0สำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับบุรีรัมย์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งเวลาเลยนะครับก็เอาทางธีราทรเนี่ยลงมาแทนสุพรนะครับอยู่ไม่ได้แล้วหลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ยไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับโดยเอาธีราทรลงมาเนี่ยก็เอามาเล่นเกมด้านข้างให้เต็ม steam เลยนะครับเนื่องจากปรับเป็นหลัง3ในช่วงหลังผ่านครึ่งชั่วโมงแรกของเกมมาแล้วด้วยก็มีทั้งธีราทรแล้วก็ศศลักษณ์เลยนะครับทีนี้ทั้งสองข้างก็ถือว่าเกมครึ่งหลังบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นฝ่ายที่บุกทางราชบุรีค่อนข้างชัดเจนกว่าในครึ่งแรกพอสมควรนะครับค่อนข้างที่จะเน้นมากกว่าแล้วก็ทางราชบุรีเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่าโอกาสขึ้นมาบุกใส่บุรีรัมย์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ โอกาสที่น่าสนใจเนี่ยของบุรีรัมย์นะครับเปิดมาที่น่าสนใจมี2ครั้งนะครับนาทีที่53แล้วก็58นาทีที่53เนี่ยเข้าสิทธิ์มีโอกาสได้ยิงนะครับทำให้กำพลเนี่ยต้องเซฟครั้งแรกในเกมวันนี้ไปนะครับแล้วก็ถือว่านาทีที่58เนี่ยเป็นวูชคิดได้ยิงบ้างนะครับรอบนี้ยิงเฉียดเสาออกไปนิดเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าบุรีรัมย์มาโถมอย่างหนักเลยแล้วก็ทำให้ราชบุรีเนี่ยต้องแก้เกมนะครับในนาทีที่62มีการเปลี่ยนกาซิเดตลงมาแทนเมอร์ดี้เตอร์กี้นะครับก็ถือว่าเอากองหน้าเนี่ยมาเพิ่ม1คนนะครับเพื่อมาเล่นเป็นเพื่อนกับเอ็นจีว่าที่ดูจะเงียบเหงาจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเกมของบุรีรัมย์เนี่ยก็มีโอกาสยิงต่อเนื่องนะครับคราวนี้ก็เป็นศศลักษณ์ไหประโคนนะครับมีโอกาสได้มงจากการครอสเข้ามาของทางด้านข้างนะครับก็เป็นกำพลนะครับที่ได้เซฟที่2ในเกมวันนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าพอเล่นไปสักพักเนี่ยบุรีรัมย์ก็ดูจะเริ่มตันเหมือนกันนะครับพอเริ่มเล่นๆไปเนี่ยก็จะเป็นบอลโยนซะส่วนใหญ่นะครับจากด้านข้างทั้งธีราทรแล้วก็ศศลักษณ์นะครับที่จะโดดเด่นเลยแต่ก็ถือว่ายังไม่เข้าเป้านะครับในการมีรูมิยาสุภชัยแล้วก็วุฒิขิตเนี่ยเป็นตัวเป้าข้างในก็เลยทำให้ต้องมีการเปลี่ยนตัวอีกชุดหนึ่งนะครับก็มีการเปลี่ยนชุดหลังๆเนี่ยก็มีเสกสรรราตรีนะครับลงมาแทนฮาริสวุชขิต แล้วก็ถือว่าเอาเสกสรรเนี่ยเล่นเป็นตัวบนไปเลยนะครับก็เป็นอันว่าตามตำแหน่งไปเลยนะตรงนี้ส่วนทางราชบุรีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนอีกชุดด้วยเช่นกันนะครับก็ส่งเกียรติศักดิ์กับทางพโยวินนะครับแบ็กชาวพม่าเนี่ยลงมาแทนศิวกรแล้วก็เจสซี่เคเรนนะครับโดยไปถึงในช่วงท้ายนะก็ไม่เปลี่ยนโชติพัฒน์พุ่มแก้วกับสิทธิโชคกันหนูลงมาแทนสัญชัยแล้วก็จักรพันธ์ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มพละกำลังหลังที่เล่นเกมรับไปเนี่ยก็ใช้พละกำลังไปค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากเปลี่ยนทางเสกสรรลงมาในบุรีรัมย์ก็มีโอกาสอีกมากมายเลยนะครับแต่ก็ดูจะไม่ค่อยใกล้เคียงสักเท่าไหร่นักนะครับโอกาสเนี่ยก็จะเป็นการยิงนกตกปลาไปซะส่วนใหญ่นะครับก็โอกาสที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีของพีระดลเนี่ยที่77นะครับได้ยิงแต่ก็เรียกได้ว่าปาร์คเนี่ยกองหลังชาวเกาหลีใต้นะครับบล็อกไว้จากเส้นแบบสำคัญมากๆลูกนี้นะครับเพราะวิถีบอลเนี่ยเข้ากรอบด้วยแล้วก็บอกเราก็มีโอกาสจากเสกสรรเนี่ยประมาณ2ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็น จังหวะ first touch ของเขาเนี่ยนะครับที่จับบอลห่างทำให้จังหวะการยิงเนี่ยไม่ดีไปในจังหวะนี้นะครับเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ต้องนำไปปรับเลยนะครับสำหรับทางเสกสรรราตรีในการต้อง first touch นิ่งกว่านี้นะครับในจังหวะนี้ก็พลาดไปเต็มๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหน่งๆเลยในจังหวะนี้ แล้วก็จนจบเกมนะครับเป็นอันว่าช่วงทดเวลาก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับสำหรับทางบุรีรัมย์ในเกมวันนี้เป็นอันว่าทำอะไรกันไม่ได้ทั้งคู่นะครับเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0นะครับสำหรับสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับเริ่มที่ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยเป็นการเสมอ 0-0 3 เกมติดหนักในฟุตบอลลีกแล้วนะครับหลังจากที่แม้ว่าจะไปชนะเมลเบิร์นก่อนเบรกทีมชาติมาถึงบ้านเขานะครับ1-0แต่ในบอลลีกเนี่ยยังคงที่จะสะดุดต่อเนื่องนะครับเสมอ3เกมติดต่อกันแล้วก็ถือว่าเกมเนี่ยคงเป็นลักษณะเดิมๆนะครับที่ดูจะค่อนข้างตันๆนะครับก็ วันนี้เนี่ยประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยรามิลกับนิโคลาวก็อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวต่างชาติแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับในมุมมองของผมณเวลานี้ก็เลย ไม่มีชื่อเลยนะครับแล้วก็ทำให้ต้องเล่นระบบก็เรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยปรับมาพยายามจะเล่นเน้นตัวข้างในก่อนนะครับจากแผนที่เป็น 4-3-2-1 เนี่ยก็เป็นแผนรูปต้นคริสต์มาสนะครับก็พยายามจะเน้นข้างในแล้วก็เอาธีรทรกับขออภัยนะครับสุพรกับสสลักษ์เนี่ยตอนแรกนะพยายามให้เติมกันก่อนแล้วก็พอผ่านไปครึ่งชั่วโมงเห็นว่ามันไม่ work นะครับเติมไม่ค่อยได้ก็เอาธีรทรเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเน้นมากกว่าในครึ่งหลังมานะครับแล้วก็เอาทางนีออนคูเนี่ยครึ่งชั่วโมงเอามาปักแล้วก็เอารัตนากรมาบิ้วก็ดูจะดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาเน้นโยนในช่วงท้ายนะครับมันก็ไม่เข้าเป้าอยู่ดีนะครับก็เป็นปัญหาพวกเขาที่เป็นมาในปีนี้นะครับที่ขาดตัวเลี้ยงกินตัวแล้วก็ ในแง่ของการจบสกอร์เนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยการโยนของพวกเขาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับดูมูย่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการโดนจับทางได้มากขึ้นก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการเล่นด้านข้างแล้วก็โยนเข้ามาเนี่ยก็เป็นอะไรที่บุรีรัมย์ทำมาบ่อยๆช่วงหลังๆนะครับก็ไม่แปลกที่ทีมอื่นๆอย่างราชบุรีวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจมาเล่นรับเต็มที่นะครับซึ่งก็ถือว่าหม่งเคลียร์ออกไปอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยรับมือได้ไม่ยากมากนักในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าสิ่งที่ต้องชมเลยฝั่งราชบุรีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเกมรับนะครับวันนี้เนี่ยก็รับบทเด่นไปในทุกๆแดนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูอย่างกำพลเนี่ยก็มีลูกเซฟไม่เห็นเหมือนเดิมในเกมวันนี้นะครับส่วนกองหลังเนี่ยก็ปาร์คตัวเกาหลีก็มีจังหวะสกัดสำคัญจากเซต นะครับส่วนโจนาธานเนี่ยก็เรียกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีของเขาเหมือนกันนะครับก็มีจังหวะสกัดสำคัญไว้หลายครั้งเหมือนกันแล้วก็อดิศรพรหมรักอาจจะเด่นน้อยกว่า2คนนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญในการช่วยกับเกมรับเหมือนกันนะครับส่วนแดนกลางอะไรวันนี้เนี่ยก็มาเป็นพึ่งงานได้ดีในทุกๆคนเลยนะครับ4คนที่ใส่มาถ้าราชบุรีเติมข้างหน้ามาดีๆกว่านี้หน่อยในวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีถึง3แต้มนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็มีแค่เอ็นจิว่าคนเดียวจริงๆในแดนหน้านะครับเมดี้เตอร์กี้จักรพันธ์แก้วพรหมพยายามจะเติมขึ้นไปช่วยแล้วก็จริงแต่ก็ถือว่าขาดกันเกินนะครับเราเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็มีแค่เอ็นจิว่าคนเดียวเท่านั้นที่ดูจะอันตรายที่สุดในเกมรุกนะครับเป็นว่าก็จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ราชบุรีวันนี้ก็คงจะทำไม่ดีไปในวันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องติงนะครับแล้วก็ถือว่าก็สมเหตุสมผลในการที่จะออกเป็นผลเสมอในเกมวันนี้แล้วนะครับก็ถือว่าแบ่งแต้มกันไปสมเหตุสมผลไปนะครับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ